นี่คือภาพของศาลา ศาลาการเปรียญ ประดิษฐานพระนอน องค์ใหญ่ ในมุมกว้างยังขาดงบอีกมากมาย ใครมีศรัทธาก็ ร่วมบริจาคได้ อยู่ที่วัดพุสวรรค์ อยู่ติดกับอุทยานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ถ้าสร้างเสร็จคงจะใหญ่โตน่าดู มีเจ้าหมาน้อยอยู่ด้วย